ปริศนาบัลลังก์เบื้องหลังข่าวลือราชสำนัก และชะตาเจ้าหญิงผู้เป็นความหวัง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infinity File ครับ ช่องนี้สำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังประวัติศาสตร์ราชสำนักไทย ไขความลับที่ถูกกระซิบเล่า และร่วมติดตามชะตากรรมของบุคคลสำคัญ ที่จะเป็นผู้กำหนดอนาคตของชาติ วันนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ใจกลางแห่งข่าวลือที่กำลังสั่นสะเทือนพระราชวังหลวง ข่าวลือที่ผู้คนกล่าวขานกันหนาหูยิ่งกว่าเสียงกริ่งยามเช้า ข่าวลือที่ว่า ราชสำนักกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ เบื้องหลังเสียงกระซิบ ข่าวลือการสถาปนาพระรัชทายาท ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่าไม่ต่างจากสายน้ำเชี่ยว ข่าวลือย่อมเดินทางเร็วกว่าจรวด และข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับราชบัลลังก์นั้น ยิ่งทวีความน่าสนใจเป็นพิเศษครับ เมื่อไม่นานมานี้เอง กระแสข่าวที่ว่าอาจจะมีการสถาปนาพระรัชทายาทพระองค์ใหม่ ได้ผุดขึ้นมาสร้างความฮือฮาในสังคมออนไลน์ จนกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นตามกลุ่มไลน์ต่างๆ หรือแม้แต่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียชื่อดัง หลายคนต่างตั้งคำถามด้วยความสนใจใคร่รู้ว่า ข่าวลือนี้มีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าจริง ใครคือผู้ที่จะได้รับการสถาปนาในครั้งนี้ เสียงกระซิบเหล่านี้ดังไปทั่ว คล้ายกับเรื่องราวในอดีต ที่การเปลี่ยนแปลงในราชสำนัก มักจะเริ่มต้นจากการข่าวลือที่แพร่สะพัดในหมู่ชนชั้นสูง ก่อนจะกระจายไปสู่ราษฎรครับ พระรัชทายาทตำแหน่งแห่งอำนาจและภาระหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปหาคำตอบว่า ข่าวลือนี้จะจริงหรือไม่ เรามาทำความเข้าใจกับตำแหน่งอันศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า พระรัชทายาทกันก่อนครับ พระรัชทายาทคือตำแหน่งของผู้ที่จะทรงสืบทอดราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปของประเทศไทยครับ ทุกท่านในระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของเรา การมีพระราชทายาทที่ชัดเจนนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับ เปรียบเสมือนหลักประกันความต่อเนื่องของราชบัลลังก์และเป็นเสาหลักที่แสดงถึงความมั่นคงของชาติทำให้ประชาชนและนานาชาติมั่นใจได้ว่า จะไม่มีช่องว่างในการสืบทอดอำนาจสูงสุดครับ แล้วใครล่ะครับที่จะได้ตำแหน่งนี้ ตามหลักกฎหมายและประเพณีของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันติวงศ์พ.ศ.
2467 ที่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมกับยุคสมัย การสืบราชสมบัติโดยหลักการแล้ว จะตกทอดแก่พระราชโอรสตามลำดับ แต่หากไม่มีพระราชโอรส หรือพระราชโอรสไม่พร้อมที่จะสืบราชสมบัติ ก็อาจพิจารณาพระราชธิดา หรือผู้ที่ทรงเหมาะสมเป็นลำดับถัดไปครับ ซึ่งการตัดสินใจขั้นสุดท้าย จะขึ้นอยู่กับพระราชอัธยาศัยขององค์พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นประมุขของรัฐ เจ้าหญิงที่ตกเป็นข่าวลือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา บุคคลสำคัญที่ตกเป็นเป้าหมายของข่าวลือการสถาปนาพระราชทายาทในครั้งนี้ ก็คือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ ปัจจุบันพระองค์ทรงมีฐานะเป็นพระราชธิดา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงเป็นที่รู้จักและเป็นที่รักของประชาชนชาวไทยโดยตลอด ด้วยพระปรีชาสามารถอันโดดเด่นในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการออกแบบแฟชั่นระดับโลก ที่ทรงนำเอกลักษณ์ไทยไปสู่สายตาชาวต่างชาติ หรือด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬาม้าที่ทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย และด้านดนตรีคลาสสิกที่ทรงสนพระหฤทัยและอุปถัมภ์ศิลปะแขนงนี้มาโดยตลอด นอกจากนี้พระองค์ยังทรงงานช่วยเหลือสังคม และบำเพ็ญพระกรณียกิจเพื่อพระสกนิกรชาวไทยอย่างต่อเนื่องครับ ก่อนและหลังการสถาปนา ชีวิตที่เปลี่ยนไปบนเส้นทางแห่งราชบัลลังก์ เอาละครับ ถ้าสมมุติว่าข่าวลือนี้เป็นจริง และพระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นพระราชทายาทจริง ๆ ชีวิตและการใช้ชีวิตของพระองค์จะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงครับ ลองมาดูกันนะครับว่า ก่อนและหลังการสถาปนาจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ก่อนการสถาปนา สถานะทรงเป็นเจ้าฟ้าหรือพระราชธิดาในองค์พระมหากษัตริย์ ทรงมีอิสริยยศที่สูงส่งอยู่แล้ว แต่ก็ยังคงมีอิสระในการประกอบพระกรณียกิจต่างๆ ที่หลากหลาย และทรงเลือกสรรได้ตามความสนพระหฤทัยส่วนองค์ในระดับหนึ่ง พระกรณียกิจทรงงานในฐานะพระบรมวงศานุวงศ์ตามที่ได้รับมอบหมาย หรือตามพระราชประสงค์ในแต่ละโอกาส ทรงสามารถใช้เวลาส่วนตัวในการพัฒนาพระปรีชาสามารถส่วนตัวได้อย่างเต็มที่ เช่น การทุ่มเทให้กับการออกแบบแฟชั่น การฝึกซ้อมกีฬา หรือการศึกษาด้านดนตรีอย่างลึกซึ้ง การปฏิบัติทรงได้รับการถวายความเคารพ และการปฏิบัติที่สมพระเกียรติในฐานะพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง หลังการสถาปนา ถ้าเป็นจริง จะทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศที่สูงส่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อาจจะทรงเป็นสมเด็จพระสยามบรมราชกุมารี หรือพระยศใดที่เหมาะอื่นใดที่เหมาะสม ซึ่งบ่งบอกถึงสถานะการเป็นผู้สืบทอดราชสมบัติอย่างชัดเจนและเป็นทางการ พระกรณียกิจจะทรงมีพระราชภาระที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ นี่คือจุดที่แตกต่างอย่างชัดเจน พระองค์จะต้องเตรียมพระองค์เพื่อเป็นประมุขของประเทศในอนาคตอย่างเต็มตัว จะต้องทรงร่วมในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญต่างๆของบ้านเมือง ทั้งด้านการบริหารราชการแผ่นดิน การต่างประเทศ การบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชน การทรงเป็นหลักชัยทางจิตใจของคนทั้งชาติ การทรงเป็นตัวแทนของชาติในเวทีระหว่างประเทศ พระราชภาระเหล่านี้จะหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงครับ การใช้ชีวิตส่วนพระองค์อาจจะถูกจำกัดลงไปบ้าง เนื่องจากทุกย่างก้าวทุกการกระทำจะต้องเป็นไปอย่างรอบคอบและเหมาะสมกับฐานะพระราชทายาทเพื่อเป็นแบบอย่างแก่ปวงชนชาวไทย การถวายพระเกียรติยศและการอารักขา จะทรงได้รับการถวายพระเกียรติยศสูงสุดรองจากพระมหากษัตริย์ในทุกด้าน ทั้งการถวายความเคารพ ราชศัพท์ที่ใช้ พิธีการต่างๆที่เคร่งครัด รวมถึงการถวายความปลอดภัยที่จะเข้มงวดรัดกุมยิ่งขึ้นเป็นพิเศษ เพราะพระองค์คืออนาคตของราชบัลลังก์ นี่คือชีวิตที่ต้องแบกรับความคาดหวังของคนทั้งชาติครับ ย้อนรอยประวัติศาสตร์ ผู้ทรงได้รับตำแหน่งพระรัชทายาท ในประวัติศาสตร์ไทย ตำแหน่งพระรัชทายาทที่เป็นทางการตามกฎมนเทียนบานนั้น เริ่มมีความชัดเจนในยุคหลังๆครับ ก่อนหน้านั้นการสืบราชสมบัติมักจะเป็นไปตามพระราชประสงค์ หรือการตกลงกันในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์และมักมีตำแหน่งที่ทำหน้าที่คล้ายคลึงกัน เช่น กรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มีอำนาจรองจากพระมหากษัตริย์ และมักเป็นพระอนุชาหรือพระราชโอรสที่ทรงเก่งกล้าสามารถ แต่ก็มิได้หมายความว่าจะได้ขึ้นครองราชย์เสมอไปครับ บางครั้งก็มีการแย่งชิงอำนาจเกิดขึ้นทำให้ตำแหน่งนี้มีความผันผวน และเต็มไปด้วยเรื่องราวอันเข้มข้นครับ แต่ถ้าพูดถึงพระราชทายาทที่ได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการตามกฎมนเทียนบานในยุคปัจจุบัน มีพระองค์สำคัญเพียงพระองค์เดียวครับ นั่นคือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในปัจจุบัน ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระรัชทายาทเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พศ 2515 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นการดำเนินการตามบทบัญญัติของกฎมนเทียนบานอย่างเคร่งครัด และเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ดังนั้น ถ้าข่าวลือการสถาปนาพระรัชทายาทในครั้งนี้เป็นจริง ก็จะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ
เหตุผลแห่งข่าวลือ ทำไมเจ้าหญิงจึงคู่ควร และเรื่องราวเบื้องลึกในวังหลวง ทำไมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา จึงตกเป็นศูนย์กลางของข่าวลือนี้ เหตุผลสำคัญประการหนึ่งคือ พระปรีชาสามารถและพระกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติมาโดยตลอดครับ พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติ และประชาชนในหลายด้าน ทรงเป็นผู้นำและเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์ และสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ให้เป็นที่ประจักษ์ในระดับสากล อีกทั้งยังทรงเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในสภาพสังคมปัจจุบัน ซึ่งล้วนเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้ที่จะเป็นหลักชัยของชาติในอนาคตครับ ส่วนเรื่องที่ว่าในวังมีเรื่องหรือเปล่า อันนี้ผมต้องขอเรียนตามตรงนะครับ ว่าเราไม่อาจทราบเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่เกิดขึ้นภายในพระราชฐานได้อย่างละเอียดครับ เรื่องราวภายในพระราชวังเป็นเรื่องส่วนพระองค์ และเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ต้องพิจารณาด้วยความเคารพอย่างสูงสุดครับ ข่าวลือต่างๆที่ออกมาอาจเป็นเพียงการคาดการณ์ของผู้คนภายนอกที่เฝ้าติดตามข่าวสาร หรืออาจเป็นเพียงกระแสที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์ทางการเมืองและสังคมณขณะนั้นครับ การสถาปนาพระราชทายาทเป็นเรื่องที่มีขั้นตอนและกระบวนการที่ซับซ้อนตามที่ได้กล่าวไปแล้ว และจะต้องเป็นไปตามพระราชอัธยาศัย และพระราชวินิจฉัยขององค์พระมหากษัตริย์ ที่ทรงกระทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติ และประชาชนเสมอครับ เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ และความสำคัญของการสืบราชสันตติวงศ์ไม่ว่าข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือตำแหน่งพระราชทายาทนั้นไม่ใช่แค่ตำแหน่ง แต่คือชะตากรรมที่ต้องแบกรับไว้ด้วยความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง เป็นทั้งม่านมงคลที่นำพาความรุ่งโรจน์แต่ก็อาจเป็นม่านมรณะ หากไม่สามารถรับมือกับความท้าทายที่มาพร้อมกันได้ครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้ครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆกลับไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่อยู่รับฟังเรื่องราวไปพร้อมๆ กันจนจบ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็น หรือมีอะไรอยากจะเสนอ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีกำลังใจที่ดีในทุกๆวันนะครับจำไว้นะครับว่าไม่ว่าเราจะเผชิญกับเรื่องอะไรในชีวิต ขอเพียงเราสู้ และทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เหมือนกับเหล่าผู้กล้าในประวัติศาสตร์ที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง เพียงเท่านี้ชีวิตของเราก็จะใจฟูและมีความหมาย และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่อง Infinity File ด้วยนะครับ